สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มพามาชม นี่เลยค่ะ อยู่ในนี้เลย นั่นก็คือแหนแดงนะคะ แหนแดง แหนแดงตัวนี้ก็คือ เอ่อ ป้าปุ้มสั่งสั่งมาเพื่อที่จะเอามาเลี้ยง เลี้ยงเป็ดนะคะ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงห่าน เลี้ยงไก่นะคะ เพื่อช่วยลดต้นทุนค่าอาหารเป็ดค่าอาหารไก่นะคะ แล้วก็สามารถทำมาทำปุ๋ยได้ด้วยนะคะ ป้าปุ้มเคยเลี้ยงไปแล้วนะคะ แต่ว่าตายหมดค่ะ มันจะงามได้สักพักแล้วตายนะคะ แล้วเผอิญช่วงนี้อะไรก็ขึ้นราคานะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารสัตว์ ปุ๋ยนะคะ ป้าปุ้มก็เลย ลองศึกษาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่ามันเลี้ยงยังไงนะคะ พอดีไปเปิดของเพจครูสวัสดิ์พาทำนะคะ ครูสวัสดิ์ก็เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงนะคะ ก็ป้าปุ้มไปเปิดดู ท่านก็ไปหาข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปขอแหนนฟรีจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ แล้วก็เขาก็สอนวิธีการเลี้ยงดูมาเนาะ ป้าปุ้มก็เลยอืมมีแรงบันดาลใจ คือได้ได้ข้อมูลเพิ่มในบางจุดที่ป้าปุ้มไม่รู้ไงคะว่าเขาเลี้ยงยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าอยากจะลองอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะรอดไหม พอดีป้าปุ้มทำโต๊ะทำโต๊ะไว้ปลูกต้นไม้ของป้าปุ้มนะคะ กันแดด แล้วเผอิญก็เขาจะมีมุ้งฟ้าเนี่ยนะคะ ก็คือแหนเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือต้องมีการพรางแสงให้เขาด้วย ทีนี้ช่วงล่างนี่มันว่างพอดีนะคะป้าปุ้มก็เลย เอามุ้งมากันกันน้องเป็ดไว้ก่อนนะคะ น้องเป็ดน้องไก่ ก็เลยอาศัยใต้โต๊ะนี่แหละค่ะ เลี้ยงดีกว่านะคะ จะลองเลี้ยงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ดูซิรอบนี้จะจะไปรอดไหมนะคะ เพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี่เองค่ะ สั่งจากเว็บออนไลน์นะคะ สั่งมาขนาดประมาณหนึ่งขีดนะคะ เสียค่าส่งรวมทั้งแหนนี่นะคะ ยี่สิบห้าบาทเอง ขีดเดียวนี่ได้เยอะเลยนะคะ นี่ได้มาสองสองกระบะนะคะ เดี๋ยวป้าปุ้มจะทำอันนี้เพิ่ม อันนี้แช่ แช่มูลวัวกับดินไว้ก่อนนะคะ ให้เมื่อเช้าเพิ่งเทน้ำลงไป แช่ไว้สักพักเดี๋ยวป้าปุ้มมาเคลียร์ข้างหน้าให้ตักพวกเศษเนี่ยออกก่อนนะคะ พวกหญ้าพวกอะไรที่เราตักมา มันมีหญ้ามานะคะป้าปุ้มก็จะตักออก แล้วค่อยแบ่งจากตรงนั้นมาใส่เพิ่มนะคะ โตเร็วนะคะป้าปุ้มเคยเลี้ยง โตเร็ว แล้วก็ แต่ทีนี้เคยเลี้ยงไปแล้วไม่รู้ไม่รู้หลักการไงว่า เขามีเอ่อ โรคอะไรมี ศัตรูพืชอะไรอะไรเงี้ยพอไปฟังของครูสวัสดิ์ ก็เลยอ๋ออาจจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่าที่ตายอาจจะหนึ่ง หนอนหนอนมากินนะคะทีนี้ก็อยากจะลองใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อช่วย ลดต้นทุนนะคะเพราะว่าตอนนี้อะไรก็แพงไปหมดนะคะ อะไรที่มันลดค่าใช้จ่ายได้ก็ อยากจะลดนะคะ อันนั้นป้าปุ้มปลูก ผักกาดเอ่อ ผักกาดหอมนะคะเนี่ย เอาไว้ทานกับ พวก เอ่อแซนด์วิชนะ กำลังปลูกเพิ่มก็ อยู่ในถุงนี้ ถุงเล็กๆปลูกผัก ลองไปทำดูนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นไม้ ไม้สะสมของป้าปุ้มนะคะ ต้นนี้ พลูใบแอปเปิลนะคะ สวยบะสวยงามใบเขาจะออกแนวแบบเหมือนกลมๆเหมือนรูปหัวใจนะคะเนี่ย เดี๋ยวใบนี้ต้องตัดทิ้งแล้วใบเก่า ป้าปุ้มว่าจะตัดยอดออกเพื่อให้เขาแตกแขนง มียอดเดียวมันจะไม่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 สวยนะคะ เดี๋ยวต้องตัดออก โอเคค่ะสวัสดีค่ะ